ผู้โลเล ภิกษุทั้งหลาย มูลเหตุแปดอย่างนี้เล่า ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมเสียสำหรับภิกษุ ผู้ยังไม่จบกิจแห่งการปฏิบัติเพื่อรู้ถึงนิพพาน มูลเหตุแปดอย่างอะไรกันเล่าแปดอย่างคือ หนึ่ง ความเป็นผู้พอใจในการทำงานก่อสร้าง สอง ความเป็นผู้พอใจในการคุย สาม ความเป็นผู้พอใจในการนอน สี่ ความเป็นผู้พอใจในการจับกลุ่มคุกคีกัน ห้า ความเป็นผู้ไม่คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย หก ความเป็นผู้ไม่รู้ประมาณในการบริโภค เจ็ด ความเป็นผู้พอใจในการกระทำเพื่อเกิดสัมผัสสนุกสบายทางกาย แปด ความเป็นผู้พอใจในการขยายจิตให้โยกโยโอเอเนิ่นช้า ภิกษุทั้งหลาย มูลเหตุแปดอย่างนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความเสื่อมเสียสำหรับภิกษุผู้ยังไม่จบกิจแห่งการปฏิบัติเพื่อรู้ถึงนิพพาน สมภารผิดหลัก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่างเหล่านี้แล้ว ไม่ควรได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าอาวาส ห้าอย่างอะไรกันเล่า ห้าอย่างคือ เจ้าอาวาสไม่สมบูรณ์ด้วยมารยาท ไม่สมบูรณ์ด้วยวัด หนึ่ง เจ้าอาวาส ไม่เป็นพหูสูต ไม่เป็นเจ้าตำรับ หนึ่ง เจ้าอาวาส ไม่ปฏิบัติขัดเกลากิเลส ไม่ยินดีในการหลีกเล้น ไม่ยินดีในกัลยาณธรรม หนึ่ง เจ้าอาวาสมีวาจาไม่อ่อนหวาน ไม่เพาะหู หนึ่ง เจ้าอาวาสมีปัญญาน้อย โง่เขลา เงอะงะ หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยองค์ประกอบห้าอย่างเหล่านี้แล ไม่ควรได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าอาวาส
बुद्धं शरणं गच्छामि।